สำหรับใครที่อยากจะชมรายการคุณนายจ่ายตลาดย้อนหลัง และไม่อยากพลาดคลิปเด็ดๆนะครับ ติดตามได้ทาง YouTube ทางช่อง IAIMTV HD และที่สำคัญนะครับคุณผู้ชมต้องกด Subscribe ด้วยนะฮะ และอีกหนึ่งอย่างเลยครับ กดกระดิ่งด้วยนะฮะ จะได้เห็นความเคลื่อนไหวของพวกเรา ตอนที่เราลงคลิปกันใหม่ๆครับผมฝากด้วยครับ
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Amarin Tiwi.
สนับสนุนโดยน้ำมันถั่วเหลืองตราองุ่นไม่เป็นไขใสสะอาด บ่ายๆวันอาทิตย์ไปเตอไปแอวเมืองแป้การไม่ต้องแปลกใจไปนะครับว่าพี่แจ็คไรเดอร์ไปเป็นคนเหนือกันตั้งแต่เมื่อไหร่ก็วันนี้น้องเขตเขาจะพาเราขึ้นเหนือมากันที่จังหวัดแพร่แค่เห็นบรรยากาศที่เต็มไปด้วยธรรมชาติพี่แจ็คไรเดอร์ก็เพลินจนต้องอู้กำเมืองออกมาเลยทีเดียวเจ้า <laughs> คุณผู้ชมครับนี่ผมไม่ได้เวอร์นะครับเราตามน้องเขตไปดูกันเลยดีกว่าว่าเมืองแพร่เขามีดีขนาดไหน
ตอนย้อน ไม่เอาเดี๋ยวร้องจบเดี๋ยวลิขสิทธิ์จับไม่ได้สวัสดีครับคุณผู้ชมสวัสดีพี่แจ็คด้วยนะครับคุณผู้ชมครับผมอยู่ที่จังหวัดแพร่ โอ้โหเสียงหลงกันเลยทีเดียวผมอยู่ที่แพร่ครับวันนี้นะครับผมนัดคุณนายไว้ที่จังหวัดแพร่แต่เขตจะไปเที่ยวที่ไหนนั้น นั่นสิจะไปเที่ยวไหนเดี๋ยวเราต้องไปหาคุณนายก่อนครับถ้างั้นตามเขตมาเลยครับไปกัน เอาละครับคุณผู้ชมและตอนนี้เราก็อยู่กับคุณนายของเราแล้วนะครับขออนุญาตแนะนำคุณนายของเราในวันนี้นะครับคุณนายอัญชลีบุญนาราชนะครับภริยารองผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่และรองประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดแพร่ครับสวัสดีคร
สวัสดีคั่ะ
บ เป็นไงครับ
สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะคะ
สวยงามครับดูนี่แต่งตัวสวยงามเลยเป็นสาวแพร่นั่นเองคุณนายครับ
ค่ะ <laughs> สาวแป้ <laughs> ค่ะ
สะพานที่เรายืนอยู่นี้ชื่อว่าสะพานอะไรครับ
ค่ะ เป็นสะพานไม้ไผ่ เขาเรียกกันว่าขัวแตะขัวแปลว่าสะพานแล้วก็แตะแตะเนี่ยเป็นไม้ไผ่
หัวแตะ ครับ
เนื่องจากว่าเราจะเดินชมเนี่ย บางทีมันก็มีเป็นคันนาเล็กๆใช่ชาวบ้านกับทางวัดก็เลยร่วมมือกันทำขัวแตะเพื่อให้นักท่องเที่ยวเนี่ยเดินเที่ยวเกิดความสบายใจแล้วก็เป็นที่ที่เรียกว่ามาสูดโอโซน
คันนามันจะเดินลำบากหน่อยอะไรเงี้ยครับ อ่าครับ
อ่าอากาศบริสุทธิ์
ครับ
เวลาเราสูดโอโซนแล้วเนี่ยมันก็จะทำให้ชีวิตเรายาวต่อไปอีก
อ่านี่คือใครมาเที่ยวใครมาที่นี่รับรองว่าสบายตา
สบายตา
นอกจากได้อากาศที่ดีแล้วนี่ครับผมวิวรอบๆนี่คือแบบว่าผมบอกเลยว่า the best มาก
เรียนเชิญค่ะ
อ่า อ่ะถ้างั้นเดี๋ยวเราไปเดินเล่นบนสะพานกันดีกว่าครับผม
ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่พระเจ้าตนหลวง
ตนหลวงนะครับ
ค่ะ ซึ่งเป็นพระพุทธรูปที่เป็นพุทธศิลป์
อืม
ของล้านนา ความพิเศษของพระเจ้าตนหลวงที่วัดนาคูหา เนื่องจากว่าถ้าเรามองไปที่องค์พระพุทธรูปนะคะ
ครับ
เราจะเห็นนี่ค่ะลูกสมอท่านจะถือ
อันนี้นะ ครับ
ลูกสมอไว้
อืม
นะคะเพราะฉะนั้นก็เป็นความเชื่อว่าเราจะมาไหว้พระเจ้าตนหลวงต้องไหว้ด้วยลูกสมอค่ะ
สมอ เราได้สูดอากาศที่ดีแล้วคราวนี้เดี๋ยวเรามาไหว้พระเอาฤกษ์เอาชัยกันหน่อยดีกว่าครับผมงั้นเดี๋ยวขออนุญาตคุณผู้ชมเลยแล้วกันครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เอาละครับคุณผู้ชมตอนนี้เราไหว้พระเอาฤกษ์เอาชัยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับคุณนายครับเดี๋ยวเราจะไปเที่ยวที่ไหนกันต่อครับ
ค่ะ เดี๋ยวพี่จะพาน้องเขตไปดูต้นห้อม
ต้นห้อมนะฮะคุณผู้ชมต้นห้อม
ต้นห้อมค่ะต้นห้อมเนี่ยเป็นต้นกำเนิดของคำว่าหม้อห้อม ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ของจังหวัดแพร่
อ่าผมเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายคนอาจจะยังไม่เคยเห็นว่าต้นห้อมเนี่ยเป็นแบบไหนเพราะว่าเราอาจจะเคยเห็นเสื้อหม้อห้อมแน่นอนแต่อาจจะไม่เคยเห็นต้นหม้อห้อมเอาถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปดูต้นห้อมกันดีกว่าครับไปกันเลยครับคุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับเห็นเลยนะฮะรอบๆเขตนี้เต็มไปด้วยต้นไม้แต่อยากรู้ไหมครับว่าคือต้นอะไรคุณนายครับที่เรียงรายอยู่รอบตัวเขตนี่คือต้น
ค่ะ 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 ใช่ ค่ะ ต้นห้อม
ต้นห้อมนั่นเองนี่ที่เขาใช้ทำเสื้อม่อม
ทำเสื้อหม้อห้อม ตอนนี้เนี่ยเราอยู่ที่ศูนย์การเรียนรู้
อืม
วิสาหกิจชุมชนนาคูหา เราก็อยู่กับผู้เชี่ยวชาญ
ครับผมสวัสดีครับคุณพี่สว่างนะครับส่วนไหนของต้นห้อมเนี่ยที่เขาใช้ทำสีครับผม
ครับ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  ตัดเอาตรงนี้เลยครับให้
ก็คือส่วนยอดเกือบยอดกลางกลางลำต้นแล้วคุณนายครับจะทำไงให้ได้สีที่ต้องการนะครับ
หลังจากที่เอาใบไปแล้ว พี่เขาก็เอาไปแช่
ครับ
แช่ใช่ไหมครับวิธี
นาน
เอาไปแช่ก็ใส่น้ำให้ท่วมแล้วเอาไม้กระดานใส่เอาหินก็ทับ
ครับ ทับไว้
อ๋อทับไว้กี่
ทับ
ไว้
ชั่วโมงคะ
ประมาณยี่สิบสี่ชั่วโมง
ยี่สิบสี่ชั่วโมง
ครับถ้า
อืม
ค่ะ
หน้าร้อนๆนะยี่สิบสี่ชั่วโมง
ค่ะ
ถ้าถ้าหน้าหนาวก็
อากาศเย็น เอาเพิ่มขึ้นไปอีก
เพิ่มขึ้นไปอีก
เพิ่มไปเลยเลยเลย
ค่ะ
อืม
ไปอีก
ที่เนี่ยสามารถให้คนนอกเข้ามาเที่ยวชมได้ไหมครับ
ได้เหมือนกันมีเวิร์กช็อปอยู่ตั้งแต่เริ่มเริ่มต้นถ้าแจ้งมาก่อนก็ทำน้ำเสร็จแล้วก็ย้อมเอาผ้ากลับไปใช้
อ่า
โอ้
เลย
โ
อ่าครับผม
ได้
ห
อย่างนี้อยากเห็นเลยครับว่าวิธีการทำเนี่ยหม้อห้อมเนี่ยแท้จริงแล้วเนี่ยมันอยากจะทำยังไงเออผมอยากเห็นมากเลยครับคุณนาย
อยากเห็นก็ต้องอยู่แพร่ต่อ
บ้าบอบ้าบอบ้าบอ
จริงๆเพราะว่าเราจะต้องไปดูว่าเขาเอามาย้อมผ้ายังไง
ครับ นี่แหละที่ที่ผมอยากจะทำ
ถ้าน้องเขตอยู่ต่อนะพี่พาไปเลยบ้านมัดใจ
อ่
อ่
คุณผู้ชมครับเป็นพยานนะฮะคุณนายพูดแล้วนะครับผมอาทิตย์หน้าเรายังอยู่ที่จังหวัดแพร่ครับผมดีใจเหลือเกินอ่ะก่อนอื่นก่อนที่เราจะไปนู่นนี่นั่นขอบคุณพี่มากเลยนะครับผมที่ให้ความรู้แล้วก็ให้คุณผู้ชมเนี่ยได้รู้จักต้นห้อมและตอนนี้ครับคุณนายครับท้องเริ่มร้องแล้ว
ครับครับนะครับ
<laughs> เริ่มพูดง่ายคือเราเที่ยวมามากพอสมควรแล้วเริ่มหิวแล้ว
ค่ะ
เดี๋ยวเราไปจ่ายตลาดกันดีกว่าครับเดี๋ยววันนี้เราไปที่ตลาดอะไรครับ
ค่ะ เราไปกาดสำเภา
กาดสำเภาครับคุณผู้ชมถ้างั้นเดี๋ยวเราไปกาดสำเภากันเลยครับ